มาเบิ่งสวนแตงเพิ่นพี่น้อง ของแม่เฒ่านี่ของแม่เฒ่า ครับสบายดีพี่น้อง สำบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคน สำบายดีหมดสุหม่องสุบอน
เขามาเบิ่งใกล้ๆว่า
มื้อนี้ก็พบพ้อกันที่เก่าพี่น้องกับช่องบ่าวผู้ไทย มาเลาะเบิ่ง สวน
ลักจอเนาะ
เพิ่นปลูกผักพี่น้องเอ้ยเกษตร ปลูกผักตามเกษตรพี่น้องเอ้ย ปลูก
คนก็
อันนี้คือผักบง ผักหอมป้อพี่น้อง ผักสลัดก็มีหมักถั่วหมักแตง
ข้าวหัวนี่ก็มี
ปลูกสาวการ์ตูนย่างอยู่ ในสวนในสวนนะพี่น้อง
เอามาจับตรง สบายดีพี่น้อง ที่ไก่ก็สบายดีเออญาติไม่ได้เขาก็
เดี๋ยวพลาดซ่านท้องปุ้งเนาะแม่ม่านนะพี่น้องเนาะ
บอยยัง
แตกซะสิเหียค่าสวนแล้ว
วันเดียวเนาะมัน ยังอันนี้นะพักยังนี่นะ
ผักอิหยังอีกบัดนี้
พักสลัดอีก
เออผักสลัดกรอบ
พัดกินบ่
บ่กินโลด กรอบของผักสลัดกรอบนี่ให้มันจะออกกรอบๆนะเบิ่งนะไปว่าเบิ่งนะกรอบแบบเนี้ย
โอ้ผักสลัดนี่บ่ผักสลัดก็เป็นนั่นนี่กันเขาเป็นแต่นั่นนั่นเขาว่า
อันนี้แล้วพุ่น อัน บุกสวนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักสลัดห่อบ่เนี่ย
เนี่ยผักสลัดโน่บ่ล่ะผักสลัดยังนะ
สลัดธรรมดาเนาะ
ว่าผู้อื่นเขาจะซื้อกับปุ่นมากินก็
โอ้อยากซื้อกับพุ่นเลยได้พี่น้อง
เขาจะพากินเห็นผักสลัด แล้วก็มาส่งแตงก็
อันนี้ผักกาด ผักกาด
มันจะไปกินไหมทำไม
ผักกาดยังไง ผักกาดหินบ่แม่นเนาะผักกาดหินบ่เนี่ย พูนผักกาดหินตัวเรื่องๆพูนผักกาดหินนะ ใช่ป่ะ
ใส่กะทิน่ะ
พูนผักกาดยังเสร็จแล้วตอนนั้น นั่นแหละผักกาดหินนั่นแหล้ว
ฟักนะนี่
หมากถั่วหมากแตงเพิ่นกำลังสิเป็นดอกพี่น้องเอ้ย เริ่มเริ่มเป็นดอก กำลังต่อกำลังต่อหมากพี่น้องเอ้ยตัวนี้ กำลังเริ่มงามปลูกแต่ธรรมชาติธรรมชาติเราบ่ค่อยได้ฉีดยาดอก หมากพริกก็มี โอ้ปลูกกัน อันนี้ผักบุ้งเพิ่น อันนี้ผัก อันนี้ผักกาดหวานเด้นี่ ผักกาดดอกนี่
มักกุ้งนะเอามักกุ้งมักทั่วนะนะ
มันเป็นหยังมันเป็นล่ะ
โอ้ยชิน้อยก็ได้กิน
อ่ะ
อืม บัดคอยลูกคอยได้สองเดือนพุ่นเด้อจังหมากเด้อ คันมันกินบ่ได้เด้อ
รออัน เราจะไปซื้อเอ่อมีบ่งอันนี้บ่นี่นะ
อ้างยังนี่
เออ
ฮะ
บ่เอากินน้ำงัวเพิ่น้
โอ
งัวน้ำงัวงัวเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย
นี่คือโมเดิร์นเราหนูไง
อืมมาเบิ่งนี่คือใหญ่เนาะ มาเบิ่งเพิ่นใหญ่
เว้ยมันก็ เอาไว้เลาะป่าเลาะโคก
ปาดบัก
เออ
หมากข้าวโพดเพิ่นนี่งามมาเลยรอ
เขาได้หู้ว่ามีผักแตงหู้ว่ามีมันแก่ทั้งนี้ก็เลาะมาทั้งนี้แล้วว่ะ
อ่าพี่น้องเพิ่นปลูก
ไอ้ไก่
เพิ่นปลูกทั้งหญ้า
พักยองหยัง
ทั้งผักก็ได้บาดนี้ ข้าวโพดก็งามเลยพี่น้องเอ้ย
พักพักอันบัวเป็นหัวที่บ้านนี่นะ
ผักบัวอิหยังแบบนี้บาดนี้
อืม พักบัวเลยบ่
บัว เออผักบัวแบง
พักบัวแม่
บัวแบงอืม
เก็บมาแกงนะเนี่ย
นี่ใส่หมักแตงมันนี่ใส่ส่วนหมักแตงนะ
เจ๊ร้อยเรามาให้มาหาเจ้า
อ่ะก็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 ผัก
เออ มาแกงกับมันเขา
อ่าหมากข้าวโพดนี่กำลังเป็นเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วกูได้สิได้กินมากูกอดนี่
ลายรอนี่พี่น้องเอ้ย ลาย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 
เออมากระโพดมาได้คารามดอกไปกินอยู่ดอกเนาะ
ป้าต้องก็ลายใช่พี่น้องเอ้ย แล้วปลูกจากไร่อันนี้นะ เครื่องไร่
จับสิขาย
อ๋อผักกันผักกาดอันนี้ก็ลายดีเนาะแล้วปลูกสลับไปเลย
เอาหยัง
อากาศใบใหญ่นี่อากาศกุ้งบ่
ลวก
กุ้งบ่
อืม ยังอู้ยสมาปลูกไรขั้นส้มโอ้ยต้มอันนั้นแกงก็บ่เป็นบ่
ลายลาย
ยังก็เฮ็ดน้ำพักน่ะ พักอันนี้อะไร
นี่พี่น้องมารอให้เบิ่ง สุดชวนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ลายรอมาเบิ่งมาใกล้ๆไปให้หน้าให้ให้บักใหญ่อยู่ได้เนาะเป็นเดินหน้าเนาะอ๋อโต แล้วปลูกแต่ละปีบ่เนี่ยข้าวโพดนี่
จักเด้ปลูกคุปีบ่แม่พ่อ จะปลูกคุปีบักบักข้าวโพดนี่ โอ้
อ๋อ
คนน่ะ
เพิ่นก็ปลูกพี่น้องเอ้ย
คนน่ะปีนี้เขาอยู่เด้โควิด
อืมโควิดแต่ก็เลยลูกละลูกปลูก
อืม โควิดแล้วลูกมาปลูกคันโควิดก็บ่ได้ปลูกอู้มักจะบ่นี่กำลังจอนั่งเอ้ย
อืม อ๋อโตโต
มักทั่วนี่กำลังจอนี่
ข้าวโพดอยู่ข้างงามนี่พี่น้องเอ้ย โพดว่า
ปลูกหลายซ้ำเรียบร้อย
ลายซ้ำมันนี่พี่น้องซ้ำเพิ่นสิขายบาดนี้ อ๋อคืองามแท้เนี่ย
แตงก็ได้
ใบมันกำลังกองอยู่เนาะ งามงามงามลายซ้ำมันนี่พี่น้องพี่ โอ้
เวลาหดน้ำฉีดเอาได้นี่เนาะ
สำบายลีน้ำแล้วนี่ก็ทรายนี่ก็ นั่นแหละให้ต่อคักอะลีว่ะ มันก็พอเฮ็ดจิดอกคันแบบนี้นะ แน่ๆน่ะเรามีกอกเฮ้ย
ไหน
กอกพ่นนะทางในนั่น
นี่เด้สายนี่
นั่นกอกน้ำมันน่ะเห็นอยู่
ฮะ
พุ่นพุ่น
ต้น
กอกพ่น
โอ้
อ่าหมักแตงมันก็ลายพี่น้องมา
ตัวก็กำลังจอ
ต้องมารอมาเบิ่งหมักแตงหมักทั่วเพิ่น มันใหญ่อีหลีเนาะ ใหญ่ปานว่าหมากน้อยๆ มันน้อยไปได้ดอกแตง ทั่วกำลังจอ กำลังสิเป็นนะพี่น้อง รอเบิ่งธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แบบธรรมชาติธรรมชาติโลด งามอีหลี งามแฮงแฮง
แตง
ลืมครับ
ขาลายเบิดเขามานี่
อ้ายยังมุน
ใช้ชุดที่เกิดเขามานี่ลายบ่ล่ะ
ยังมุนเพิ่นสิให้มันยังมุนเพิ่นสิให้ นะพี่น้องเพิ่นสิให้หัวเด้
ทางล่างเนาะ ลายซ้ำไปเบิด
มาพอมันแก้วเลยพี่น้องเอ้ย
ลายย่างขนาดเนาะ
สะ สะกระตุนว่ามันเผาบ่แม่นมันเผาเด้อนี่มันแก้ว มันเผาก็แบบนึงอีก
ยอดมันก็ลวกกินเป็นได้พากันนี่เนาะ
อืมแม่นอ้อมใส่หอยน่าจะมักอ้อม
เอาจะน้อยก็เป็นบ่เนี่ย
อืม ยอดมันน่ะ
ลวกกินกับแก้วคน
มันแก้วนี่ เป็นโคนละฟุพ่นเอาเนาะ ยีดอนบ่ทันเป็นดอกยีดอน
มันเป็นบ่
ยีดอนมันก็สิประมาณนี้แล้ว ก็เป็นหญ้าแล้วมากลนมาจากเทื่อ
ต้องรับปลูกน้ำลายหาจังเลยที่เห็นเขา
เออปูนน้ำรางลาว
ตั้งแต่มันแดด
พูน อันนี้เราก็
คนจะได้มาเนี่ย
อันนี้เราก็ปูด
โอ้แดดตั้งแต่ฉันได้เกี่ยวข่าวพุ่น
ข้าวแรงเออ
อืม
อ่ามาเบิ่งข้างนี้ก็งามดีพี่น้องเอ้ย
อืมเขาอันชอบแต่มะกะโพดจะหนีแล้วสิได้ก็ได้กิน
งาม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  อ่อนพร จะน่าจะมาซื้อน้ำเพิ่นอีกเนาะพี่น้อง
โอ้ยมะกะโพดบ่แม่นสิได้กระลำไปลูกเขาก็กินโลด
เดี๋ยวจะมาซื้อน้ำเพิ่นอีกหลายลีลอโพดโพพี่น้องเอ้ยอ๋ออยู่ในกต้นกรุงนี่งามบาดนี่ไปชั่วอยู่นี่
ใช่ อืม
อ๋อในมองอ่านป๊าดไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องเอ้ย
หมากนะ
งามแท้อ่อนซ้อนเด้มากอีหยังอีหลีอ๋อ ที่ นี่คืองาม นี่มันคืองามแท้หม่องนี้เนาะอ่าเด้อเราเราเฮ็ดได้เราเฮ็ดได้คั่วได้มันก็เลยงามพี่น้องเอ้ย
ต้องใช้เวลาเจ้าหน้าที่มาบีโลด
มันก็แม่นสิง่ายปานนั้นเด้เนาะ
เออโย
เพื่อสิได้แต่ละหัวเว้ามันสิง่ายปานนั้นบ่เจ้านี่มาแต่เว้นก็บ่มา
โอ้ทางนั้นน่ะก้นแล้วเนาะ
นี่หาบเด้ก้นแล้วทางนั้นนะก้นยะมาแต่ละมือเลยนะในนี่แหละ
อืม
นี่เพิ่นก้นให้ มาบังคับโอ้โธ่บ่ได้ไวปานนั้นเด้คนก็
เออ
เพื่อสิเห็น
หัวอีกบ่น่ะก็
โย
บางทีมันก็บ่บ่อยากง่ายก็มี
บ่ใหญ่ตุน หาน มันก็มันก็ขยันขยันเขาขยันเขาแล้วบ้านมันก็
บ่
แต่พิษมันก็อันนั้นซะก่อน
ลูกยากจริงยาก อืม เดี๋ยวว่าใส่มือขวดเอาบ่แม่นโอ้หัวน้อยๆนี่
ใช้มือจั่งใดเนาะ
มันอันนั้นได้มัน
บ่ได้ง่ายเด้เนาะพี่น้อง
บ่แล้วอันขั้นเฮาดูดใหม่เฮาจังปลูกอันนี้น่ะได้อยู่ตูน
อืม
บ่
อันนี้เฮาปลูกตะกี้เด้
เอ้ยนี่มันแตก
เออมันแตกโจกลงไปโลด
จกกันยังบัดนี้
ชกมัน
จกมันเนาะพี่น้องเพิ่นน่ะอยากอลีลอนี่ท้องคนท้องนี่ อยากนั่นอยากนี่ในใส่มันบัดนี้
นี่ ไก่เสย
บ่ได้งามหยังพี่น้องงามแต่ข้าวโพดเพิ่นนี่ โพดโพบักข้าวโพด
ยังบ่แล้วเขามาข้าวโพดกินยังกันนะ
งามอลีลอ
โพดโพด
มันกำลังเป็นผักพี่น้องเอ้ยกำลังใส่ผักนะว่าแล้วก็ ท่านแก่อีกประมาณ เดือนหนึ่งได้บ่เนาะ
โอ้ยผมก็ซับพี่ก็ซื้อเลยบัด
ประมาณเดือนหนึ่งสิได้กินข้าวโพด
อาบน้ำแล้วก็ย่างมาเด้อ
ฮอดจะบ่
บ่ฮอดเดือนดอก
บ่ฮอดเดือนแล้วเนาะ
บ่ฮอดเด้อคันเดือนมันก็
ทิศปลายเนาะ
สองเดือน
ครึ่งเดือนเนาะสองทิศ
เออ
สองทิศก็ได้กินเลยพี่น้องมาซื้อเด้อพี่น้อง
สองเดือน ร้ายแล้วหักบ่ฮอดดอก
อยู่บ้านใหม่เด้อพี่น้องไป
สั่งให้มาซื้อโลด
มาซื้อเอารถพี่น้องบ้านใหม่น้องหวานเมือง
เจ้ามา
กล้าบ่ไปขาย
เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต
บ่
วันอีกสองทิศก็มาซื้อเอารถ
เออ
มันจึงสิหมดไวๆ
ได้เลย
มีหลายอย่างในสวนเพิ่นนี่มีมันแก้วก็มี
หมักแตงหมักทั่วมีเบิดไปเลาะมาเบิ่งแหละ
มะแกงมะถั่วมี เรามาหมดแล้วพี่น้อง มะแตงกำลังเป็นมะถั่วกำลังงาม
มันพอขายจะก็ไม่ใช่ขนมค่ะ
อีกสิบห้ามื้อนะไปโลดมากิน นั่นอุ้ย
เออใหญ่เนาะ
เออมานะตูน
<laughs> หาเบิ่งตัวแตกมันเด้
เออนั่นแล้ว มาสั่งให้ควัดอายุมันหักว่าท่านหัวใหญ่เลยว่าท่านอยากควัดว่ะ
เออก็แม่น
ใหญ่กว่านี้ก่อน
อย่าแล้วขอบังคับกินโลด
บ่แล้ว ครับตูนไว้ ครับ
เอาคือจังแตกเพิ่นขวดหาคือบ่เห็นหัว สองมือเดี๋ยวได้บาดนี้ว่าหันมือหนึ่ง
อืม
<laughs>
ลงสอง
โพดโพได้เนาะเจ้าเนาะลงสองมือเลย เอาลงสองมือเพิ่นบ่ได้บ่เอาลงมือหนึ่งเพิ่นได้ พอแล้วบาดนี้ เอาพอไปหมักแตงต่อ
อันสี่สิบพันของของเจ้าได้แปดร้อย เขาหัวควรน่ะสิสิจ่ายสิยังของเพิ่นน่ะคือของข่อยคือหมากน้อยว่ะ
อืม
มาน้อยแล้วมันกินแซ่
ขวดมันจนเมื่อยได้สามหัว
กินยัง
อ้าวมาใส่นี้แล้วนะ
เราขวดมันจนเมื่อยได้สามหัว
กำลังมาซื้อหมากหมากแตงนะพี่น้อง นี่หมากแตง
บักลุยบางหัน
หมากแตงกำลังเป็น
บ่ ข่อยแล้วว่าเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดดงได้แต่บ่ได้ถามเพิ่น มักทั่วน่ะก็กำลังจอเนาะ
หมากถั่วก็มี
ทั้งนั้นน่ะผู้ทั้งหน้าเจ๊ร้อยน่ะหมากเลย
หมากกระโพดก็มี หมากแตงนะ
มักทั่ว
อืม ซื้อจากวัดเนี่ย
เก้าบาท
สามบาทพี่น้อง หมากแตงสามบาท มันเกี่ยว
กินได้อยู่
มันบ่มีอันใส่นะ
บ่แม่นผมกินได้อยู่
เอา
กินได้อยู่บ่
ซื้อเอา ไปมันมีบนใส่ได้ใส่นั่นนะหาย
ไปบาทนี้
ปานาสว
งามมะลิข้าวโพดสักตูนเขาอยู่ยังพี่น้อง
ขับมาเบิ่งหมาก
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
กำลังยุบนี่นะ
พอกันคลิปหน้าสำบายดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย อาดงามงาม
กำลังยุบ